วันนี้ฝนตกนะคะ ทุกคนว่าจะมาแคมป์นะคะ พี่ๆ จะมาจอดกลางไร่กลางนาตรงตัดหญ้าไว้นะคะ นี่รถกำลังเข้ามาแล้ว ฝนกำลังมาเลย ฝนสาดฝนสาด
ฝนตกแรงมากเลยค่ะพี่พี่
อ๋อมันตกแรงเนี่ย อืมหนาวที่ละน้อง
ๆ
นะคะกำลังกางขึ้นนะคะ ทุกคน ฝนตกลินลินปล่อยๆว่าหันตกแห้งค่ะ นี่เริ่มซาลงเนี่ยละตอนนี้งบน้อยก็ต้องใช้เวลาในการทำบ้างนะคะ พี่ๆแต่ก็ตามงบค่ะ <laughs> ตามงบนะคะพี่ๆว่าจังไดเพิ่นก็ต้องได้ได้อิหยังก็คันคืออันแพงก็ต้องได้ออกมาหมุนคือเก่าอะล่ะ
เอาถือเลย
อืม นะคะ ประมาณนี้นะคะ
เร็ว
เดี๋ยวเรากางไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน
เร็ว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 ถือถือถือ ลองน่ะมันจะใส่เงินไปหล่นนั่งอยู่ไปหล่นหล่นใจอยู่นะ
อันนี้นี่
มัน
หือปักพุ่นเดี๋ยวหอยไว้พุ่น
หล่นไป
พุ่นหอยไว้พุ่น
เอาปากมา
เอาหายังมาหอยไว้จังซี้
ไม่ต้อง
ลอง
ตอนนี้บรรยากาศเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆฝนก็ตกเฉอะแฉะนะคะ นี่ต่อไฟอยู่ อืม เป็นบรรยากาศนะคะ พี่ๆนี่ แล้วก็ใช้ไฟจากรถนะคะ พี่ต่อมา ใช้ก่อนนะคะ นี่ เปิดไฟสว่างสว่างนะคะ เริ่มมืดแล้วค่ะนี่บรรยากาศมืดแล้ว
ไปออกละเราอยู่ที่โต
เออจักโลเด็ก
วางแผนวางแผนกันวางแผนกันเจ้าอยู่ที่โต
ว้าวมาเลยเสียวเดี๋ยวจะโต
เออ
เอาอยู่ที่โตแล้วว่ายตังเหล่าเด้เอาอยู่ที่โต
เอาทีมงานแล้วเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวที่โตล่ะ
ถ้าต้องเอาให้เกินสิบกิโล
นี่
เออนี่เป็นฝรั่งแงนี่เลย
นี่
มันมีคนเอา มันมีคนเอาได้สิบกิโลเนาะเอาเกินสิบกิโลให้ได้
เออเออโอ
อืม
เออ
เค โอเค
ไป ไปหาออกล่ากัน
ออกล่าไปเลยจ้า
เด็กก็
ตอนนี้ข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจีหมูนะคะ นี่ เมนูของเราวันนี้นะคะ เอาง่ายๆไปก่อนนะคะ พี่ๆนี่นี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ที่เราไปจับกบเราได้กินอันนี้ค่ะทุกคน หมูกะแสบว่าแสบก็กินเอากับไข่เอ้ย กับข้าวผัดด้วยค่ะนี่ข้าวผัดไข่นะคะ ทุกคนใน เมนูแคมปิ้งของเราวันนี้นะจ๊ะทุกคน
แต่มันอดตายเขาไม่พอเขาเอาเจียวเลยที่เจียว
อืม
พวกนี้
เอากินกินกิน ทุกคนวันนี้เราแคมปิ้งนอนตรงนี้นะคะ พี่ๆในวิวทันติดถนนไปเลยจ้า วันนี้เราก็มานอนแคมป์กันข้างนอกนะคะ พี่ๆนี่ทีมงานก็นอนชาร์จแบตอยู่ข้างล่างนะคะ นอนรอก่อนนะคะนี่คนทุกคนมึงมีไฟไฟสามแยกนะคะพี่ๆข้างนอกคือทุ่งนานะคะ วันนี้นะนี่ไว้ดูบรรยากาศยามเช้ากันค่ะนะคะ เมื่อคืนเราก็นอนอยู่นี่นะจ๊ะทุกคนนี่ ของเราอยู่ประมาณนี้ ฝนตกนะคะเถอะแฉะไปหมด บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ พี่ๆนี่ นอนสบายจ้าฝนตกจากจากเมืองหนามจนหง
อีกยี่สิบต้องไปหาแก้ไขอีก
ประมาณนี้จ้า ต้มกาแฟ ต้มกาแฟจ้า หมอต้มกบนี่แหละ
ได้กบอยู่เลย
นะคะทั้งผุนคนกับตัดหญ้าอยู่บรรยากาศแบบนี้เลยนะจ๊ะแคมป์แถวทุ่งนา ใกล้บ้าน
จะบอกได้กาแฟดับ
อืมลดความอันนี้เนาะอ้วนเนาะเฮ้ยต้มบ่ไหวเลยนี่ไรฮะเดี๋ยวเอาไป
ยังสลายว่าว่าจะเขาภาษาดัง
อืมเอาเราไม่ใส่โอ้หอนฮะมันเติมน้ำเข้าไปจะไปจิ้มทำไม นี้มีนกน้อยนะคะ พี่ๆนี่เขามาให้ทายคลิปเขามาเฮ็ดหยังก็บ่รู้อืม
มาโชว์ไง
นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ทุกคน นี่บรรยากาศคือดีมากค่ะ
ไทยบ้านทักหลายวะ
ไผพี่พานก็ถามทั่วคือพี่บานี่แม่แล้วก็ชัวเขาเป็นบาหรือ <laughs> อีดีเมื่ออีดีมันนี่ไม่เป็นติดทางกันวะอันนี้เป็นหน้าของหนานะคะหน้าหนูสิอยู่ผุนแต่ว่าหน้าหนูอีกผุนโลนึงทั้งผุนมันนี่ไผขี่พานนะทุกคนย่ำย่ำขอนสิแรงเนาะย่ำแรงเนื้อย่ำเสาเขาก็แน่มึงมันมาเห็ดอีหยังมาอยู่นี่รถนี่มันมาเห็ดหยังมารถนี่ การที่ทำอะไรแปลกใหม่นะคะ ทุกคนมันก็ธรรมดา นอกจากต้องสีนอนอยู่ในรถไถน่ะนะนั่นน่ะรถไถน่ะมันจะสิบ่แปลกใหม่นี่ค่ะ เมนูของเราก็กาแฟดำไปแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้เขากินหมดหรือยัง
หมดแล้ว
นี่แล้วก็มีน้ำอืมกับคุณเปากินขนมไปสองอันแล้วจ้ะประมาณนี้นะคะ พี่ๆทริปของเราวันนี้นะได้นะพ่อกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน คุณปู่บัดดี้กลับบ้านแล้วจ้าวันนี้ไป.